ซุ่ม โอเค นี่สวยครับ จังหวะนี้สวยเลย โอเค มาแล้ว มา พี่ไปไหน โอเค มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับทางด้านของตัว Zac นะฮะ น้องเยลลี่ของเรานั่นเอง โอ้โห น่ารักมากๆเลย อุ้ย ศึกระหว่างพี่น้อง โอเค ตรงกลางนี่คือศึกระหว่างพี่น้องครับทุกคน <laughs> เอ้า โอ้โห พี่น้องนี่จะตายเอานะ โอ้ ตาย เราจะตายแล้ว <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย จะตายแล้วอ่ะ เอ้ย อุ้ย โชคดีไป โชคดีไป สวยเลยเพื่อน ไปแล้ว ไปแล้ว ไปช่วยแล้ว เฮ้ย นี่ สวยเลยครับผม นี่ กระโดด กระโดด เขาเรียกว่ากระโดด มาแล้ว เรามัน ตัวแก๊งอยู่แล้วครับ พึ่ม เอานี้ก็ได้ครับ เอานี้ก็ได้ครับ นี่ โอ้โห สวยเลย สวย นี่ ต้องไปกับเพื่อนครับ <laughs> ต้องไปกับเพื่อน แป๊บหนึ่งนะเพื่อน เอ้ย มาแล้ว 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 พึ่ม เอ้า ไม่โดนได้ไง ไปไหนแล้ว มันจะเกินไปแล้วนะ มันจะเกินไปแล้วนะ ไม่รอดแล้ว เพื่อ <laughs> เจ้าไม่รอดข้าแล้ว โอเค เราได้ของชิ้นแรกมาแล้วครับผมนะ นี่ ทีมนู้นเวทหนึ่ง นี่ออกนี้ครับ แล้วก็เราจะไปออกทางด้านของตัวนี้ครับผม นี่ สวยครับผม ซุ่ม โอเค นี่สวยครับ จังหวะนี้สวยเลย โอเค โอ้ย เนี่ย มันต้องคอมโบอย่างนี้ครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แต่เพื่อนโดน แต่เพื่อนโดนครับผม จังหวะนี้ โห ไม่ โอ้โห ทีเดียว เฮ้ยทีเดียว เอาดิ เอาดิ โอ้โหทีเดียว โอเคแต่รักได้อยู่แต่รักได้อยู่ มาแล้วเพื่อน ไม่ อันติไปเลย อันติไปเลยครับ สวย นี่มันจะไปรอดอะไรล่ะ4-1อ่ะ <laughs> มันจะไปรอดอะไรล่ะครับผม ขอป้อมหน่อย นี่ มนุษย์ยางยืดนี่มันลูฟี่ปะเนี่ย ยังกับลูฟี่ไหนทุกคน เฮ้ยใจเย็นๆนะ โอเค อุ้ย บวกกันแล้วบวกกันแล้ว อุ้ยบวกกันแล้ว โอ้ย ไปไม่ทันไม่เป็นไรครับแต่เราเอาป้อมครับ นี่ เราเอาป้อม มาแล้ว มาแล้วครับ โอเคครับโอเคครับ ไปไปไป ไปแล้วไปแล้วครับทุกคน นี่ สวยครับสวยครับผม นี่โอเคเฮ้ยอีกทีเดียวโอ้โหนิดเดียวครับทุกคน แม่ทำดีแล้วเราทำดีแล้วโอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะนี่เราได้สองอย่างนี้ครับผมนะบอกเลยว่า OP มากๆมาอันติพร้อมครับผม เฮ้ยเอ้าแปะโดน แปะโดนแต่ตายเองปะน่ะ มาแล้วมาแล้วทุกคน อุ้ย นี่ไง นี่ไง นี่เป็นไงจับเลย อุ้ยฮิวเราเยอะฮิวเราเยอะ โอเค ฮิวเราเยอะฮิวเราเยอะ สวยเลยเดี๋ยวผมแทงให้ครับพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา ไปแล้วโอเค มามา โอ้โห ไม่โดนอีก สวย โอเคเอาแต่ข้างล่างเราแตกแล้วฮะ ได้อยู่มอไฟน่าจะไม่รอดครับผมแล้วจังหวะนี้โยนี้มาแล้วพี่ผมมาแล้ว โอ้ย มาแล้ว มา พี่ไปไหน โอเคสวยเลย นี่เป็นไงเป็นไง เออมาแล้วโอ้โห โอ้โหรักตุยเลย <laughs> รักตุยเลย ซึมโอ้โห ถึง นี่ อุ้ยโอ้โห โอเคอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ครับผมสวยเลยแล้วเราไม่ตายด้วย มา ไป ลุยต่อครับลุยต่อ อุ้ยมาดิมาดิ เหลือ2ตัวเหลือไซรัสกับวันนี้ครับผม เหลือไซรัสกับมอไฟครับ ดูกันครับมาดูกัน โอเค สวยเลย ซึมสวยเลยเอาแล้วไซรัสอยู่นี่ ไซรัสอยู่นี่ครับ นี่ นี่สวย โอ้ย skill 3รอเลยครับทุกคน เอาป้อมดิครับเอาป้อมดิครับ เนี่ย นี่ไง นำป้อมมนุษย์ยางยืด มนุษย์ยางยืด นำป้อมไปเลย เอา ตาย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  เฮ้ยไปเลยพี่ไปเลยไปเลย <laughs> โอเคไม่รอดนะฮะแต่ว่าการเรียนโคตรแว้นอ่ะโอ้โหออกคอลเลกเตอร์ด้วย ไม่รอดแล้ว รักเราไม่รอดแล้ว รอดหรือเปล่าเอ้ยแต่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่โอ้โห สวยหรือเปล่า สวยหรือเปล่าจังหวะนี้ ซึม เฮ้ยโอเคเดี๋ยว โอ้ย พี่เจ้าแว้นฟอ หล่อเฟี้ยวเกินไปแล้วจังหวะนี้ เออขอคนช่วยที ขอคนช่วยที นี่ โอเคสวยครับนี่บอกแล้วว่าขอคนช่วยที เอ้าโดนด้วยเซ็งเลยจังหวะนี้ โอ้ โอ้ยโยเน่โดนอะไรครับเนี่ย <laughs> โยเน่โดนอะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้โหเต็มที่แล้วเพื่อนโอเค มาอันนี้ให้หน่อย มาอันนี้ให้หน่อย โอเคยังรอด ยังรอดอยู่ทุกคน ไม่ นี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เพียบ น้องเยลลี่9ชีวิตครับ ไปแล้วจ้า สวยแล้ว โอ้โห ลูเซียน โอ้โห GG ครับ GG ครับผม ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะ ทุกคนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมนะ เอาไปเล่นตามกันได้นะสำหรับสายนี้ <laughs> เล่นอย่างมันเลย เล่นอย่างมันเลย เลือดเยอะแล้วก็ฮิวเยอะด้วย นี่ เอายังไม่จบวะ ยังไม่จบเกม ทำเป็นเล่น <laughs> ยังไม่จบเกมด้วย ทำเป็นเล่น มา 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 มาไหมนี่ มาไหมนี่ นี่ ไม่โดนผมหรอก อุ้ย โอ้โห หายเลยอ่ะ เข้าเลยไหมล่ะ เฮ้ย โอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ย โคตรมันเลยว่ะ <laughs>